สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ร้านขายของต้องสาปของผมในเกม Dealer Life Legend คลิปนี้ก็เป็นคลิปการเปิดร้าน 200 วัน ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป 100 วันก็ย้อนกลับไปดูได้ เอาละมาเริ่มเปิดกิจการขายของคำสาปของเรากันต่อเลยแล้วกัน วันที่ 101 ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองไฟเล มีของในคลังอยู่ 3 ชิ้น หม้อคำสาปรูปภาพที่เราเตรียมเอาไว้เพื่อเคลือบคำสาปแล้วก็มงกุฎอีกชิ้นหนึ่งดูที่โรงเตี๊ยมเหมือนมีภารกิจที่เราพอจะทำได้ วันแรกยังไม่เปิดร้านละกันไปทำภารกิจก่อนดีกว่าผ่านภารกิจไปได้แต่ได้ไอเทมมาชิ้นเดียว ก็ลองไปดูราคาพรุ่งนี้ว่ามันจะคุ้มไหม วันที่ 102 และของที่เราได้มาก็ต้องบอกว่า ก็โอเคไม่ดีไม่แย่ แต่ว่าสภาพพังยับเยินเราสามารถน้ำยาซ่อมมาซ่อมได้ แต่ตอนนี้น้ำยาซ่อมยังไม่มีโรงประมูลมีของมาใหม่ จี้เก่าราคา 3,000 อันนี้ของราคาถูกเรารีใหม่เลย รีแล้วกลายเป็นมงกุฎไม่รู้ราคาก็รีอีกรอบ ได้ไปเป็นรูปปั้นอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้ราคาเหมือนกันแต่รีไม่ได้แล้วก็ประมูลอันนี้แหละ เริ่มต้นที่ 7,500 ผมว่าราคาประมาณมันน่าจะอยู่ที่ช่วงสัก 12,000 ถึง 15,000 น่าจะประมาณนั้น เราน่าจะชนะได้เพราะตอนนี้เราค่อนข้างรวยเลย แล้วผมก็ชนะได้มาในราคา 15,000 ไม่รู้เหมือนกันว่าจะคุ้มไหมเนี่ย หวังว่าราคามันจะเกิน 15,000 แล้วกันนะ นอกจากโรงประมูลแล้ว arena ที่เราชอบก็รีเหมือนกัน ก็ได้เวลามาแล้ว คู่แรกลีเดียนสีแดงปะทะกับแพทริกสีน้ำเงิน ถ้าดูจากความเป็นไปได้แล้วเหมือนสีน้ำเงินจะมีโอกาสชนะมากกว่า แต่จากที่ผมดูเองเนี่ยผมว่าสีแดงเนี่ยน่าจะมีโอกาสชนะมากกว่านะ เพราะว่าสีแดงมีโอกาสตีพลาดแค่ท่าเดียวคือท่าตีล่าง แต่สีน้ำเงินมีโอกาสพลาดถึง2ท่าเลยตีบนกับตีล่าง ก็ลงไปเลย 50,000 กับสีแดงแพ้ก็หมดตูดอะเริ่มต้นต่อสู้ เริ่มการด้วยตีศูนย์ทั้งคู่ แล้วหลังจากนั้นเราก็โดนเปิดก่อน แล้วก็แลกหมัดกันอย่างเมามัน สุดท้ายก็จบด้วยการเสมอ ได้รางวัลมาครึ่งหนึ่งโอเค ก็ดีกว่าเสีย ตอนแรกก็นึกว่าจะแพ้ซะแล้วที่โดนเปิดก่อน ส่วนอีกคู่หนึ่งก็คือดูจากแต้ม skill แล้วสีแดงมันไม่มีทางชนะได้เลยอะคู่เนี้ยเราก็เลยลงหมดทุกอย่างไปเลยกับสีน้ำเงิน ดูดิขนาดลงหมดรางวัลที่ได้ยังแค่บวก 4,000 เองอะก็โอกาสชนะมันสูงนะ คิดซะว่าได้ตัง 4,000 มาฟรีๆแล้วกันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอเคทำอย่างอื่นมาเยอะพอแล้วได้เวลาเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรา เปิดร้าน แล้วเอาของใหญ่มาต้อนรับกันเลย เสื้อเกราะเปลวเพลิงโบราณ ราคา180,000มีอยู่แค่แสนเดียวอะได้ไหมครับ ไม่ได้ เสียดายจังเลยแล้วลูกค้าคนถัดมาคุณแพ้มาซื้อเครื่องครัวของเรา ผมบอกได้เลยว่านี่เป็นเครื่องครัวที่ดีที่สุดในโลก เอ้ยแต่น่าเสียดายที่เขาไม่ได้เสนอราคามากลัวถูกจับได้ก็ยังไม่ขายแล้วกันนะ คนสุดท้ายก็มาขอซื้อกระจกที่เราได้มาจากภารกิจก็ขายไป วันที่ 103 วันนี้ก็เหมือนจะมีคนเอาของเดือดมาต้อนรับอีกแล้วคทาพิษโบราณ ความหายากระดับเต็มหลอดระดับเทพโบราณเลยอะแน่นอนของโหดขนาดนี้จะเอาตังค์ที่ไหนซื้อล่ะครับถ้วยเย็นเก่าราคา 20,000 เจอของที่พอคุยกันได้หน่อย ต่อราคาได้นิดหน่อยซื้อมาในราคา 19,000 และของหลักหมื่นก็มาอีกแล้วแผ่นหินเก่าซื้อมาได้ 9,000 วันที่ 104 ขายแผ่นหินเก่าไปได้กำไรก็ยังคงน้อยนิดเหมือนเดิมบวก 2,000 20% เองอะวันที่ 105 น้ำยาคำสาปปรุงเสร็จเรียบร้อยไปดูกันไอเทมชิ้นไหนยังเป็นผู้โชคดี มี 3 ชิ้นรูปภาพรูปปั้นแล้วก็ถ้วยจะเอาอันไหนดี ขอเลือกเป็นถ้วยเย็นแล้วกัน เริ่มจากตรวจสอบราคาก่อน โอ้ราคาจริง 30,000 เลยเนี่ย เราซื้อมาในราคาโคตรคุ้มอะแล้วก็ลุยเคลือบคำสาปเลย จ่ายค่าเคลือบไป 25,000 แต่บวกมา 50,000 คุ้มครับอันนี้ ราคารวมๆคือ 80,000 แล้วครับชิ้นนี้ วันนี้ยังไม่เปิดร้านแล้วกัน เดินทางไปเมืองถัดไปกันดีกว่า เมืองวินเบรก ใช้เวลาเดินทาง 7 วันกับเงินอีกประมาณ 30,000 ระหว่างเดินทางวันที่ 109 เจอกับหอคอยที่มีโกเลมเฝ้าเอาไว้อยู่ แต่น่าเสียดายเราทำอะไรไม่ได้เลย ได้แต่เลือกแค่ไม่สนใจ แม่งเอ้ย วันที่ 112 ก็เดินทางมาถึงเมืองวินเบรกเรียบร้อย ระหว่างเดินทางน้ำยาคำสาปก็ปรุงเสร็จอีกขวดนึงด้วย รอบนี้ใช้กับรูปภาพแล้วกัน เพราะว่ารูปปั้นผมยังไม่รู้ราคาก็เลยยังไม่อยากเคลือบนะ เราเคลือบรูปภาพไปเสียไป 6,000 ได้มูลค่าบวกเพิ่มมา 8,000 ทำไมมันน้อยจังวะ ถ้าคิดแล้วกำไรก็คือ 2,000 แต่เราใช้เวลาปรุงยาตั้ง 7 วัน แถมต้องเสี่ยงเสียความภักดีอีก มันไม่คุ้มเลยไปต่อที่อารีนาคู่นี้ดูสูสีกันเลยนะเนี่ย ถ้าสูสีกันแล้วก็ลงเดิมพันที่คนที่ให้เงินเราเยอะกว่าแล้วกันนะ ลงสีน้ำเงินไป 10,000 เปิดมาค่อนข้างขนลุก เพราะว่าสีน้ำเงินตีศูนย์ไป2รอบติด แต่สักพักสีแดงก็เริ่มตีศูนย์บ้างเหมือนกัน สุดท้ายสีน้ำเงินก็ชนะมาได้ ที่ลงประมูลก็มีของให้ประมูลเพียบ เริ่มจากแผ่นหินเก่าแห่งความรัก เริ่มต้นประมูลที่ 15,000 แล้วเราก็ประมูลชนะมาในราคา 23,000 ตอนนี้ประมูลได้แค่นี้แหละตังค์หมดแล้ว เอ๊ะแต่คิดได้เรามีวิธีหาเงินไวๆอยู่นี่หว่า ก็เอาแผ่นหินที่เพิ่งประมูลมาเมื่อกี้แหละเอาไปลงประมูลต่อเลย สุดท้ายแผ่นหินเก่าของเราก็ประมูลออกไปในราคา 36,000 ได้กำไรมา 13,000 easy money ได้เงินมาแล้วก็ไปประมูลลูกตุ้มต่อ แต่ผมก็ไม่ได้ชนะในการประมูลครั้งนี้ เพราะว่าประมูลกันราคาเกินราคาประมาณไปแล้วอะสุดท้ายก็รองเท้าแตะโบราณที่ไม่รู้ราคาประมาณเริ่มต้นที่ 7,000 ครั้งนี้เราก็ชนะมาในราคา 9,300 อันนี้น่าจะคุ้มแน่ๆ ไปเปิดร้านก็มีคนเอาของดีมาขายอีกแล้ว โล่ราคา 43,000 แต่ของดีมันชอบมาตอนที่เราไม่มีเงินนี่แหละ วันที่ 113 รองเท้าแตะที่เราประมูลมาเนี่ยราคายังแจ่มเลยนี่หว่ากำไร 98% แล้วก็มีคนมาขอซื้อผ้าปลอมด้วย แต่ก็เหมือนเดิมอ่ะเขาไม่ได้เสนอราคามา ผมก็เลยยังไม่ได้ขายไป 114 สมาคมแห่งแสงขอร้องให้เราช่วยบุกโกดัง สมาคมแห่งแสงเนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจน่าจะเป็นคนที่อยู่ตรงข้ามกับฝั่งของรัฐบาล ง่ายๆก็คือคนไม่ดีนั่นแหละ ตอนแรกผมว่าผมกะจะไม่ช่วยนะจนกระทั่งผมได้เห็นคำว่า บุกโกดังคำสาปถ้าเราช่วยบุกเราก็น่าจะได้ของคำสาปติดไม้ติดมือมาบ้าง ตอนแรกก็กะว่าจะไม่ช่วยหรอกนะ แต่พอเป็นโกดังคำสาปเนี่ยมันอดใจไม่ไหวจริงๆ จ่ายไปเลย 14,000 สิ่งที่ได้มาก็มีแค่เพียง ความภักดี-10 และไหนของคำสาปที่เราคิดไว้อะ <laughs> สรุปแล้วนอกจากจะเสียตังค์แล้วยังเสียชื่อเสียงอีก ของคำสาปที่เราคิดว่าน่าจะได้มาบ้างก็ไม่ได้เลยสักชิ้น นี่มันอีเวนท์ที่โคตรกากเลยแม่งเอ้ยกลายเป็นพวกนอกรีตเรียบร้อย ช่างมันไปเปิดร้านแล้วกัน วันนี้ภาพคำสาปเราก็ขายได้แล้ว ขายไป 19,000 ขอบคุณมากครับคุณลูกค้าโอกาสหน้ามาใหม่ นอกจากนี้หม้อต้มคำสาปของเราก็มีคนแค่มาขอซื้อด้วย ไม่ได้เสนอราคามาแต่ว่าค่าสมองของคนนี้ค่อนข้างน้อยน่าทำให้มีโอกาสน้อยมากที่เขาจะจับเราได้ แม่งเอ้ยเสียความภักดีเพิ่มไปอีก10ไม่เหลือแล้วมั้งเนี่ยวันที่115ลูกค้าน้อยมากมีอยู่3คน116ข้ามไปไม่ค่อยมีอะไรวันนี้117วันนี้อารีนาลีดูจากคู่นี้แล้วสีน้ำเงินก็น่าชนะลงไปให้หมดเลยสีน้ำเงินเรียบร้อย easy money ตังฟรี 5,000 คู่2สีน้ำเงินมีโอกาสชนะมากกว่าแต่ดูจาก skill แล้วสีแดงก็ยังมีโอกาสชนะอยู่รอบนี้ลงไปที่สีแดงแล้วกัน 11,000ถ้าชนะบวก 26,000อะแต่สุดท้ายก็แพ้ค่อนข้างที่จะขาดลอยเลยคู่นี้ไปประมูลจี้โบราณต่อไม่ได้อีกชิ้นหนึ่งในราคา 12,000 พอประมูลได้มาแล้วเราก็เอาลงไปประมูลต่อเลยเพื่อความ easy money ได้กำไรบวกขึ้นมา 5,000 สรุปรวมๆแล้วจากการไป arena แล้วก็ลงประมูลเหมือนจะได้กำไรมา1,000ไปเปิดร้านมีคนมาขอซื้อถ้วยเย็นเก่าแต่ให้ราคามาไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ก็ยังไม่ขายละกันวันที่118 skip ไปไม่มีอะไรเลยวันนี้ไปวันที่119ช่วงนี้มีแต่คนเอาของราคาหลักร้อยมาขายทั้งนั้นมันไม่ว้าวซ่าอะไรแบบเนี้ยเมื่อไหร่มันจะได้กำไรเบิ่มๆวะเนี่ยฮะวันที่120วันนี้ค่อยดีหน่อยอย่างน้อยก็ซื้อภาพราคา 7,000 มาได้อันหนึ่งวันที่121เอ้ยเก็บบาคูล่าแห่งเมืองสนอตลิงแฮมต้องการมอบยาพิเศษให้เราเป็นของขวัญเอ้ยคนนี้คุ้นๆนะเนี่ยใช่สหายเราหรือเปล่าจากคลิป100วันมันเราเคยเจอเขารอบนึงเมื่อคลิปที่แล้วแล้วก็ผูกสัมพันธ์เอาไว้รอบนี้เขาก็เลยเอายามาให้เรางั้นรอบนี้ผมก็ขอรับไว้แบบไม่เกรงใจนะครับได้ยารักษากับยาโรคป้องกันมาวันนี้น้ำยาอย่างรู้เราก็เสร็จด้วยผมเอาไปตรวจสอบรูปโบราณที่เราประมูลมาราคาที่เราซื้อมากับราคาประมาณเนี่ยเท่ากันเดะเลย step ต่อไปก็ออกไปเคลือบคำสาปด้วยเลยจ่ายไป 5,000 บวกมา 11,000 ก็โอเคไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่แต่ก็โอเคไม่ได้แย่มีน้ำยาซ่อมเราก็ซ่อมไปอีกจ่ายค่าซ่อมไป 7,000 มูลค่าบวกมา 26,000 แม่เจ้ามันต้องแบบนี้เด้ทำไมการซ่อมของมันเดือดจังวะเนี่ยพอเห็นแบบนี้ผมเริ่มคิดแหละผมเริ่มคิดว่าการเดินทางขายของคำสาปของเราเนี่ยมันดีแล้วเหรอวะเนี่ยไปเปิดร้านในที่สุดแล้วก็ขายอะไรดีๆออกได้บ้างสักทีมีคนมาขอซื้อเครื่องครัวคำสาปเสนอราคามา 26,000 ก็ขายไปเลยไม่ต้องคิดวันที่122 arena เลยอีกแล้วที่นี่แหละของชอบลีเมื่อไหร่ต้องไปเมื่อนั้นดูจากความเป็นไปได้สีน้ำเงินมีโอกาสชนะมากกว่าแต่ถ้าดูจาก skill แล้วสีแดงก็ยังคงมีโอกาสชนะและผมคิดว่าโอกาสชนะมันก็ไม่ได้น้อยด้วยถ้าลงสีแดงแล้วชนะเนี่ยเราน่าจะได้เบิ่มๆเลยอะก็ลงที่สีแดงไป 20,000 แล้วกันถ้าชนะเราก็ได้ 40,000 อะเริ่มต้นการต่อสู้ฝั่งเราเปิดมาอย่างสวยตีรัวๆเลือดนำโด่งแล้วอยู่ๆก็โดนโจมตีสวนกลับจนแพ้ซะงั้นดูฝั่งตรงข้ามดีเลือดแม่งเหลือแค่หนึ่งแม่งไม่ยอมตายเนี่ยโอ้โหแม่งเอ้ยหงุดหงิดว่ะไม่ได้ตายห่าไปวะฮะลืมมันไปเปิดร้านดีกว่าเปิดร้านวันนี้ก็ซื้อตำราเวทโบราณมาได้ชิ้นหนึ่งระดับความหายากก็คือระดับมหากาพย์เลยเนี่ยถ้าเอาไปซ่อมราคาน่าจะกระฉูดนอกจากนี้ก็ยังขายรูปปั้นคำสาปไปได้ด้วยขอบคุณครับวันที่123โลประมูลลีรอบนี้มี item 3ชิ้นเราประมูลมาได้2ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนั้นราคาเกินเอื้อมไปหน่อยก็ไม่น้อยราคาแม่งเป็นแสนเลยและแน่นอนเอาของที่เราประมูลได้มาเอาไปลงประมูลต่อได้กำไร 8,000 easy money ไปที่ร้านช่างไม้เพื่ออัพร้านค้าของเราเพิ่มช่องพนักงานมือไวใจเร็วอัพไปแบบไม่ได้ดูราคาทีเดียวตังหมดเลยพออัพช่องพนักงานแล้วก็ต้องจ้างพนักงานเพิ่มมาเลยครับผู้เชี่ยวชาญที่สร้างน้ำยาซ่อมได้ขั้น3จัดมาและคือทำงานไวมากน้ำยาซ่อมใช้เวลา3วันในการปรุงเองอะวันที่ 124 ขอกราบงามๆแด่ชายผู้นี้มาซื้อถ้วยเย็นเก่าของเราเสนอราคามาเป็นแสนเลย จงรับสินค้าของคุณไปแล้วก็ส่งเงินมาให้ผม <laughs> รวยแล้ว วันที่ 125 มีแต่ของหลักร้อย ของหลักร้อยไอ้นี่มีของหลักสิบด้วยทำไมของช่วงนี้มันกากอีกแล้วเนี่ย วันที่ 126 น้ำยาคำสาปปรุงเสร็จเรียบร้อย อุปกรณ์ปรุงยาที่เราประมูลมาก่อนหน้านี้ก็เอาไปเคลือบคำสาปเลย
Ugh. Brother, ugh. What's that?
อะไรอ่ะ จ่าย 4,000 บวก 3,000 อะไรอ่ะ เลิกเป็นแม่งดีไหมเนี่ยพ่อค้าคำสาปเนี่ยไปขายของปกติดีไหมเนี่ยเราเนี่ยฮะ โคตรจะเกลือ วันที่ 127 ก็ซื้อของขายของป่าปลายไม่ได้มีอะไรว้าวซ่าเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยก็ไม่ค่อยมีของหลักร้อยวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นของหลักพัน 128 ทหารหลวงประสงค์ตรวจสอบทรัพย์สินของเจ้าอย่างถี่ถ้วนหวังยึดของต้องสาปไป อ๋อเฮ้ยแกจะบู้กูจะบ้า เรียบร้อยไปละของต้องสาปเราโดนยึดเสียชื่อเสียงอีกไม่เหลืออะไรแล้วมั้งเนี่ยชีวิตแม่งกากว่ะไม่ไหวแล้วเครียดเอาเงินไปลง arena ให้หมดแม่งเลยให้มันเจ๊งกันตรงนี้นี่แหละเราเล่นอย่าทำอย่างนั้นอย่าพีผามเดี๋ยวได้เจ๊งจริง ถึงแม้จะเจอเรื่องแย่ๆอย่างน้อยลง arena เราก็ยังชนะมาและโรนัลด์ซักเกอร์เบิร์กทหารรับจ้างของเราไม่ได้เอาลงไป fight นานและรอบนี้มีคู่ต่อสู้ที่พอจะสู้ได้ก็ให้เขาลงไป fight เลยและที่นี่แหละเราก็สามารถใช้น้ำยาป้องกันได้เราสามารถป้องกัน damage ที่เข้ามาได้ครั้งหนึ่งแล้วเมื่อไม่ได้สู้นานโรนัลด์จะมือตกตีศูนย์รัวๆเลยแต่สุดท้ายก็ยังคงชนะมาได้ให้โรนัลด์กินน้ำยารักษาแล้วก็ลงไป fight อีกคู่หนึ่งเลยคนนี้ก็น่าจะพอสู้ไหวและ fight รอบนี้เหมือนโรนัลด์จะคืนฟอร์มและตีคิรัวๆวันที่ 129 วันนี้ลงประมูลลีมีของ 3 ชิ้นแล้วก็เหมามาได้หมดเลยแต่ราคามันก็ไม่ได้เดือดเท่าไหร่ราคาหลักพันเท่านั้นไปเปิดร้านของดีๆที่นานๆเห็นทีก็มีมาสักทีคาถาระยิบระยับโบราณราคา 80,000 แถมเขามาขายเราให้ในราคาโคตรคุ้มค่าเราซื้อมาได้ในราคาเพียงแค่ 50,000 เท่านั้นคุ้มสุดๆเลยชิ้นนี้ 130 ตำรามหากาพย์ที่เราซื้อมาก่อนหน้านี้วันนี้ก็ได้เวลาเอาไปซ่อมเสีย 4,000 บวก 14,000 แบบนี้สิโคตรคุ้มการซ่อมไม่เคยทำให้เราผิดหวังไปเปิดร้านก็ขายตำรานี้ไปได้เลยขายไป 50,000 กำไร 200% บวกมา 30,000 วันที่ 131 ตอนนี้เราอยู่เมืองนี้มานานเกินไปแล้วได้เวลาย้ายเมืองเดินทางสู่เมืองซิลเวอร์เกรนใช้เวลาเดินทาง 7 วันกับเงินอีก 40,000 ลุยเลยระหว่างเดินทางวันที่ 133 ก็เจอกับอีเวนต์เราเจอกับซากปรักหักพังอยู่กลางป่าแต่มันก็มีสัตว์ร้ายป้วนเปี้ยนอยู่เต็มไปหมดแต่เรามี skill ล่อลวงก็ใช้ skill ล่อลวงเลยเราล่อลวงสัตว์ร้ายออกไปทำให้เราเดินทางถึงทางเข้าได้ได้ภาพเหมือนมาอันหนึ่งพอเข้าไปแล้วซากปรักหักพังนั้นมันก็คือเขาวงกตนั่นเองจากประสบการณ์ก่อนหน้านี้ที่เราเคยเข้าเขาวงกตของในนั้นมันค่อนข้างกากอะแต่จะลองอีกสักครั้งก็คงไม่เสียหายอะไรหรอกมั้งแล้วก็ค้นในอุโมงค์อย่างถี่ถ้วนไปเลยเสียเวลาเพิ่มไป2วันได้เงินมา 21,000 กับของอีก2ชิ้นไม่รู้เหมือนกันว่าของมันจะเดือดแค่ไหนหลังจากนี้ก็เดินทางต่อยาวๆวันที่140ก็เดินทางมาถึงเมืองใหม่เรียบร้อยโอเคมาดูกันของที่เราได้ระหว่างเดินทางเนี่ยมันจะเดือดสักแค่ไหน 500 500เองเหรอไม่เป็นไรยังมีอีก2ชิ้น300อีกอัน700นี่มันขยะชัดๆเสียเวลาเดินทางโคตรทิ้งไม่ให้หมดเลยโคตรจะเกลือแม่งโอเคช่างมัน move on คาถาราคาเดือดที่เราเคยซื้อมาก่อนหน้านี้ได้เวลาทำให้มันราคาเดือดมากกว่าเดิมเคลือบคำสาปเลยจ่ายไป 36,000 บวกมา 70,000 โอ้โหขอบคุณมากครับนานๆทีจะมีแบบนี้บ้างการเคลือบคำสาปโอ้โหสุดยอดซื้อความเชื่อใจคืนมาแล้วอันนี้ยังไม่พอครับซ่อมต่ออีกแต่ซ่อมของที่สภาพดีอยู่แล้วราคามันจะขึ้นไม่ค่อยเยอะนะจ่ายค่าซ่อมไป 9,000 บวกมา 18,000 ก็ยังคุ้มอยู่ต่อไปก็ไปลง arena แล้วคู่นี้น่าสนใจโคตรๆดูจากความเป็นไปได้เนี่ยสีแดงมีโอกาสชนะมากกว่าแต่ดูจาก skill ด้วยตาเปล่าเนี่ยผมคิดว่าสีน้ำเงินน่าจะมีโอกาสชนะมากกว่าอีกอะเนี่ยถ้าลงสีน้ำเงินแล้วเราได้คูณ3นี่คือรวยเลยนะผมว่ารอบเนี้ยถ้าเราลงสีน้ำเงินเบิ่มๆอ่ะเรารวยแน่มีอยู่ 73,000 ลงไปเลย 70,000 ที่สีน้ำเงินไม่ซิ่งก็สีอ่ะเนี่ยฝั่งสีน้ำเงินได้เปิดก่อนไป 2-3 ทีแล้วก็โดนสวนกลับเลือดเหลือ4ส่วนฝั่งสีแดงเลือดเหลือ20ใครได้ตีครั้งต่อไปชนะแน่และโชคดีที่เป็นฝั่งสีน้ำเงินของเราที่ได้ตีเรียบร้อยชนะได้เงินมา 250,000ได้โปรดเรียกผมว่าสุลต่านครับพี่น้องโรนัลด์ซักเกอร์เบิร์กของเราก็ลงไป fight ด้วยชนะมาแบบนิ่มๆเลยรอบนี้ได้เสื้อเกราะศักดิ์สิทธิ์มาตัวหนึ่งชุดเกราะที่เราได้มาจากการประลองก็เอาไปตรวจสอบราคาแล้วก็เคลือบคำสาป ก่อนหน้านี้เพิ่งทำดีๆไปตอนนี้เคลือบคำสาปทำแย่แกจ่าย 2,000 บวก 5,000 เองโคตรกากมันบวกมาช่างน้อยนี้รู้สึกว่าแม่งไม่คุ้มเลยวันที่141พินโบราณราคา 20,000 ซื้อมารองเท้าแตะหมอกโบราณราคา 50,000 รองเท้าแตะมันแพงไงขนาดนี้เลยก็ซื้อมาได้ 45,000 142มีคนมาขอซื้อเสื้อกอศักดิ์สิทธิ์คำสาปแต่ว่าไม่ได้เสนอราคามาแต่ผมว่าช่างมันแล้วตอนเนี้ยชื่อเสียงเราไม่ค่อยมีได้จะให้มันลบก็คงไม่เป็นไรอะต่อราคาไปเลยเราต่อราคาไป 40,000 ลูกค้าจับไม่ได้แล้วก็ขายไปในราคานั่นแหละพินมังกรโบราณที่ซื้อมาก่อนหน้าวันนี้ก็ขายออกไปด้วยกำไรเกือบ 50% และนอกจากนี้คาถาคำสาปของเราก็มีคนมาขอซื้อเสนอราคามาตั้ง 200,000 ก็ขายไปเลยครับอย่ารีรอวันนี้สุดยอดสุดๆขายของดีจริงๆวันที่143สิ่งของของเจ้าสิ่งหนึ่งต้องสาปในยามราตรีเราก็เหมือนเดิมอะให้ผู้กระทำผิดไปชดใช้แหวนของเราอันนึงกลายเป็นแหวนคำสาปแต่เราก็ได้น้ำยาทำให้บริสุทธิ์มาก็ใช้ล้างคำสาปเลยรองเท้าแตะหมอกก็เอาไปซ่อมด้วยจ่ายไป 3,000 บวก 5,000 ได้มันค่อนข้างน้อยแต่ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปนะของที่มันสภาพดีอยู่แล้วพอเอาไปซ่อมมันจะได้ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แผนที่หมอกเก่าอะไรหมอกๆนี่มันราคาดีหมดเลยหรือไงวะเนี่ยแล้วถ้าเป็นหมอกหน่อย วันที่144เมื่อวานผมซื้อมงกุฎมาได้อันนึงราคาหลักหมื่นด้วยผมไม่ได้พูดนะสภาพบอบช้ำถ้าอันเนี้ยซ่อมราคาน่าจะเดือดซ่อมเลยจ่ายค่าซ่อมไป 8,000 บวกมา 30,000 แม่เจ้าการซ่อมนี่มันคือแบบโอ้โหดีสุดๆไปเลยเปิดร้านก็มีคนมาขอซื้อเลยขายไปเลยครับขายไป 85,000 กำไร 30,000 วันที่145 arena รีอีกแล้วจากที่ดูเนี่ยผมว่าโอกาสชนะพอๆกันเลยนะผมลงที่สีน้ำเงินเพราะว่าถ้าชนะเราได้มากกว่าลงไปสัก 60,000 แล้วกันฝั่งสีแดงไม่รู้ว่าไปกินอะไรมามี skill ตีได้อยู่แค่ช่องเดียวแต่ตีไม่หยุดเลยเรียบร้อยสีน้ำเงินเดี้ยงส่วนทางฝั่งทหารรับจ้างของเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปกินอะไรมาตีศูนย์ไม่หยุดเลยแม่งเอ้ยแพ้เลยไปเปิดร้านก็รับจำนำภาพมาอันนึงแล้วก็ขายรองเท้าแตะหมอกไปได้ได้กำไรมา 30,000 แต่ก็ยังขาดทุนจาก arena อยู่ดีวันที่ 146 วันนี้ลูกค้าอย่างเยอะแต่ไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย ไปวันที่ 147 ทหารลวงขอให้เราช่วยต้านภัยที่เข้ามาสู่ชุมชน จากประสบการณ์เราเคยเจอเหตุการณ์นี้มาแล้ว ถ้าเราช่วยเราก็จะได้กดไลค์มาตอนนี้ไลค์เราเต็มแล้วอะดิแต่ถ้าปฏิเสธก็กลัวจะโดนลดไลค์งั้นก็เอาไอเทมไปแล้วกันอันไหนถูกๆอะเอานั้นไปโอเคทีนี้ผมคิดว่าได้เวลาที่เราจะไปเมืองถัดไปละเมืองเชโดเฟนเอ๊ะเมืองนี้ชื่อคุ้นๆนะเนี่ยเหมือนเป็นชื่อเมืองของใครสักคนที่เราเคยเจอหรือเปล่าใช้เวลา8วันกับเงินอีก 60,000 ในการเดินทางวันที่150เจอถ้ำขนาดใหญ่แต่ว่าทางเข้าถูกปิดเรามี skill ปีนป่ายอย่างคล่องแคล่วต่อให้เราจะมี skill สุดท้ายก็ตกลงมาอยู่ดีแล้วมันต่างอะไรกับปีนธรรมดาวะเนี่ยแต่สุดท้ายเราก็เข้าไปได้ถึงแม้ผู้นำทางของเราจะเลือดหมดไปแล้วพอเราไปถึงเราก็เจอกับฝูงไก่ซอมบี้ที่กำลังเฝ้าหีบอยู่ไก่ซอมบี้อะไรไม่สนครับจะเอาของช่างฝีมือของเราเลือดลด75ได้เงินมา 14,000 กับน้ำยาประจักษ์แจ้งวันที่154ก่อนที่ถึงเมือง Shadowfen ก็เจอกับอีกหนึ่งอีเวนต์มีกอบลินนักสำรวจคนหนึ่งเขาบอกว่าจะเปิดเผยทางลับให้กับเราเพื่อแลกกับทองคำแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องดีที่จะไปทำตามกอบลินที่เราไม่รู้จักทำฟรีนี่คืออะไรเราให้เขาทำให้ฟรีๆโดยเราไม่เสียอะไรงี้เหรอก็เอาดีทำไมจะไม่เลือกอะและนั่นแหละเหมือนจะไม่ใช่สิ่งที่ดีเท่าไหร่แทนที่จะเป็นทางลัดดันกลายเป็นทางอ้อมเสียเวลาเดินทางเพิ่มไป1วันเฉยเลยวันที่156ก็เดินทางมาถึงเมือง Shadowfen แล้วเดี๋ยวแล้วเมืองนี้มีแต่คนเป็นหมอเสน่ห์หรือไงวะเนี่ยที่โรงเตี๊ยมมีแต่หมอเสน่ห์มาให้จ้างทั้งนั้นเลยเรารีไปทีนึงก็มีทหารรับจ้างมาให้จ้างคนเก่าเลือดหมดก็หมดประโยชน์และไล่ออกจ้างคนใหม่เลยวันที่157ประมูลไอเทมแบบกล่อง กล่องนี้เกินเอื้อมไปหน่อย กล่องนี้รายการ3ชิ้น 95,000 แต่เหมือนคนที่เมืองนี้เขาจะประมูลกันเดือดนะ จบที่ 200,000 ใครจะเอาไปก็เอาไปเลยครับ แพงเกิน เราย้ายมากล่องนี้ก็ได้ 6 ชิ้น 79,000 แล้วรอบนี้เราก็ชนะมาในราคา 101,000 ราคานี้ค่อนข้างคิดว่าดีนะรูปปั้นเปลวเพลิง ชิ้นนี้ราคาสูง ก็เอาไปเคลือบคำสาปเลย จ่ายไป 28,000 บวกมา 52,000 มันต้องอย่างนี้ดีครับ จ่ายค่าซ่อมด้วยเลย จ่ายไป 5,000 บวกมีอีก 23,000 ราคาเป็นแสนแล้วตอนนี้ของชิ้นนี้ แล้วทหารรับจ้างคนใหม่ที่เราเพิ่งจ้างมาก่อนหน้านี้เนี่ย วันนี้ก็มาทดสอบฝีมือของเขากันหน่อยว่าเขาจะโหดแค่ไหน พาไปลง arena เลย แต่จริงๆแค่ดูจาก skill ก็รู้ว่าชนะนะ ถ้าแพ้ ก็น่าจะไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเป็นไปตามคาดแล้วก็ชนะได้ตำราเก่าแก่มา ไปเปิดร้านก็มีลูกค้าที่เรารอคอยเลย มาซื้อรูปปั้นเปลวเพลิงคำสาปไม่ได้เสนอราคามาแต่ตอนนี้มันไม่เป็นปัญหาแล้วเพราะว่าชื่อเสียงเราไม่เหลือแล้ว เราก็เสนอราคาไปเลยตามใจชอบ ผมเสนอไป200,000แล้วก็ถูกจับได้ อยากจะลบชื่อเสียงเท่าไหร่ก็ลบไปเลย ตอนนี้ไม่มีแต้มให้ลบแล้ว วันที่ 158 แผ่นหินรูนโบราณราคาหลักแสนของดีๆแบบนี้จะปล่อยให้หลุดมือไปไม่ได้ ซึ่งมาได้ในราคา120,000ถ้าเอาไปซ่อมแล้วก็เคลือบคำสาปน่าจะมันน่าดู และยังไม่หมดแค่นั้นสำหรับวันนี้ ภาพวาดราคา 200,000 และเป็นของจำนำด้วย ของจำนำเราจะซื้อมาได้ถูก แต่เราจะทำอะไรไม่ได้เลย 7 วัน แล้วก็มีโอกาสที่ลูกค้าจะมารับของคืนด้วย แต่สุดท้ายก็น่าเสียดายเหมือนเราจะต่อราคาเยอะไปหน่อยลูกค้าไม่เอาด้วย วันที่ 159 แผ่นหินรูนโบราณที่เราได้มาเมื่อวาน ก็ได้เวลาไปเคลือบคำสาปจ่ายค่าเคลือบไป 50,000 แต่ได้บวกมัน 100,000 วู้ฮู้ดีจริงแต่น่าเสียดายตอนนี้น้ำยาซ่อมเราหมดก็เลยยังไม่ได้ซ่อมแล้วเราก็ไม่ต้องรอนานไปเปิดร้านก็ขายออกเลย ขายไป 280,000 วันที่ 160 รูปปั้นเปลวเพลิงคำสาปขายไม่ออกเหมือนเดิมอะถูกจับได้ ลูกเต๋าพันเหลี่ยมสายฟ้าราคา 3น่าสนใจ เราก็ซื้อมาได้ในราคา 48,000 วันที่ 161 ทหารหลวงขอร้องให้เราช่วยเหลือเพื่อตามล่าสมาชิกกิลด์แห่งแสง เอาจริงผมว่าช่วยหรือไม่ช่วยมันก็น่าจะค่าพอๆกันไหมเราช่วยเราได้ชื่อเสียงแต่เราเหมือนน่าจะไม่อยากได้ชื่อเสียงแล้วไหมงั้นก็ส่งทหารรับจ้างไปช่วยแล้วกันเพราะยังไงใช้ทหารรับจ้างเราก็ไม่เสียอะไรอยู่แล้วได้ชื่อเสียงมัน10และบอกเลยว่าชื่อเสียงนี้มันอยู่กับเราได้ไม่นานหรอกไปต่อที่โรงประมูลกล่องนี้3ชิ้น 280,000 น่าสนใจสุดๆผมว่ากล่องนี้ต้องเดือดแน่มีเท่าไหร่ผมจะใส่ให้หมดเลยถึงแม้จะพูดอย่างนั้นแต่สุดท้ายราคามันก็เกินกว่าเงินที่ผมมีเราก็เลยพ่ายแพ้ในการประมูลครั้งนี้ไปแม่งเอ้ยขาดไปประมาณ 7,000 นึงเนี่ยโอ้3ชิ้น2ล้านใครไว้ไปก่อนเลยผมไม่รีอีกรอบ3ชิ้น 30,000 อันนี้ก็พอจะจับต้องได้ก็ประมูลอันนี้แหละแล้วก็ชนะมาในราคา 47,000 เมืองถัดไปที่เราจะเดินทางไปเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ในเขตภูเขาวันนี้ผมก็เลยซื้อเจ้าแพะภูเขานี้มาเพราะว่ามันเดินทางได้ไวในภูเขาแล้วก็เดินทางไวกว่าสัตว์ที่เรามีก่อนหน้าด้วยเพิ่งเห็นราคาแค่ 18,000 เองเหรอเนี่ยโคตรถูกเลยซื้อมาแล้วก็เดินทางไปเลยแล้วกันเมืองไฮวินใช้เวลา6วันกับเงินอีก 70,000 ก็ต้องบอกว่าเดินทางได้เร็วขึ้นจริงถ้าเป็นปกติผมว่าน่าจะใช้สัก8วันละมั้งเนี่ยวันที่166มีหอคอยที่พังทลายทางเข้าหลักถูกกั้นโดยโกเลมที่หลับไหลแล้วก็พังประตูเข้าไปเลยเข้าไปแล้วก็เจอกับกลุ่มคนสวมหน้ากากที่ทำพิธีกรรมประหลาดอยู่พวกเขาต้องการสังเวยบางอย่างเพื่อที่จะปล่อยเราไปเหมือนเข้ามาเจอเรื่องเลยนะสังเวยอะไรครับเลอะเทอะเราปล้นเลยได้เงินมา 40,000 easy money วันที่167ก็เดินทางมาถึงที่หมายเรียบร้อยลูกเต๋าพันเหลี่ยมที่เราซื้อมาจากเมืองที่แล้วก็เคลือบคำสาปเลยจ่ายไป 18,000 บวกมา 38,000 แล้วก็ใช้น้ำยาซ่อมกับโล่ที่เราประมูลมาจ่าย 7,000 บวก 23,000 ส่งทหารรับจ้างของเราไปลง arena ชนะมาได้แบบง่ายๆได้รูปภาพมาชิ้นหนึ่งแล้วทุกคนดูนี่เดผมเพิ่งเห็นเหมือนกันช่างซ่อมของเราปรุงน้ำยา18วันมันนานอะไรขนาดนั้นนะคือผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าถ้าพนักงานของเราเลื่อนรถเนี่ยเขาก็จะใช้เวลาสร้างน้ำยานานขึ้นด้วยแต่ไม่ต้องห่วงเรามีวิธีแก้ง่ายๆทำงานไม่ได้ก็ไล่ออกเมื่อเราก็จ้างคนใหม่มาเลยครับวันที่168โอ้เจอของที่บวกค่า stat 3ขั้นน่าจะซื้อมาใส่ชิ้นนี้แต่ราคานี่ทำเอาไม่อยากจะใส่เลย 80,000 ขายโล่ไปได้อีกชิ้นหนึ่ง 80,000 ถือว่าเจ้าไหมเนี่ยลูกเต๋าพันเหลี่ยมคำสาปก็มีคนมาขอซื้อเสนอราคามาด้วย 91,000 ขายไปเลยลูกปั้นเพลิงคำสาปก็ขายออกด้วยขายไปอีก 150,000 วันนี้ขายดีจริงๆวันที่169ลูกค้า2คนคนมันหายไปไหนกันหมดวะเนี่ยวันที่170ทหารสามารถจับนักโทษได้สำเร็จแต่เขาจะมอบรางวัลให้กับเรารอบนี้ลองเอารางวัลไปบริจาคแล้วกันได้มา3ไลค์เอาจริง3ไลค์มันก็หาไม่ยากอะนะมันไม่รู้คุ้มหรือเปล่าโอ้โหไปเปิดร้านก็เจอกับของเบิ้มเลยเบิ้มเกินเราจะรับไหวขวานราคา2ล้านไว้โอกาสหน้าค่อยมาใหม่นะครับมันต้องของแบบนี้ถึงจะคุยกันได้ตำราเวทมีชีวิตโบราณราคา 300,000 ซื้อมาได้ในราคา 250,000 วันที่171ใช้น้ำยาซ่อมภาพที่เราได้มาจากการประลองจ่ายไป 12,000 บวกมา 42,000 การซ่อมนี่มันทำกี่ครั้งมันก็คุ้มทุกรอบเลยไม่มีครั้งไหนเลยที่เขาทำให้เราผิดหวังแล้วก็เอาน้ำยาซ่อมไปซ่อมตำรามีชีวิตอีกดูเอาแล้วกันให้ภาพมันเล่าเรื่องจ่ายค่าซ่อมไป 20,000 มูลค่าบวกมา 140,000 แม่เจ้าการซ่อมนี่มันโคตรจะ OP อ่ะผมไม่อยากขายของคำสาปแล้วครับทุกคน <laughs> ผมอยากเป็นคนดีขายของซ่อมอย่างสุจริตแล้วอ่ะขายของซ่อมแม่งโคตรรวยเลยไม่ต้องเสียชื่อเสียงด้วย 172 ที่เมืองนี้เหมือนจะมีสายขั้นถัดไปที่โหดกว่าสัตว์ของเราขาย ผมก็เลยขายแพะภูเขาที่เราซื้อมาก่อนหน้านี้ทิ้งไป เพราะว่าผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะซื้อตัวใหม่ แต่ตอนนี้ยังไม่ซื้อนะ รอเราได้ life เต็มๆก่อนจะได้ซื้อแบบคุ้มๆ ไหนๆมาแล้วก็อัปเกรดร้านด้วยแล้วกัน อัปเกรดช่องเก็บของไปทีนึง เปิดร้านก็ขายภาพไปได้ชิ้นหนึ่งบวก150,000แล้วก็ซื้อภาพชาวร็อกมาได้ด้วย ราคาอย่างดีซื้อมา180,000วันที่ 173หมอพีของเรา level up สร้างน้ำยาคำสาปได้เร็วขึ้น ภารกิจเราไม่ได้ทำมานานและมีภารกิจที่เราพอจะทำได้ก็ไปทำกันหน่อยแล้วกันอาชืบอาชาบอาชืบอาชาบเรียบร้อยภารกิจเสร็จสิ้น ได้เงินมา 20,000 ไอเทมหายาก 2 ชิ้น แล้วก็ไอเทมมหากาพย์อีก 1 ชิ้น วันที่ 174 ทหารหลวงจับตัวโจรได้และเชื่อว่าสิ่งที่ถูกขโมยไปนั้นเป็นของเรา ของชิ้นนั้นไม่น่าใช่ของผมนะเพราะเราไม่มีของที่ถูกขโมยไป แต่เดี๋ยวผมจะรับของชิ้นนั้นไปดูแลให้เองแล้วกันนะครับด้วยความสายฟ้ามา ราคาหลักพันเองอะวันนี้น้ำยาคำสาปก็ปรุงเสร็จก็เลยเอาไปเคลือบตำรามีชีวิตจ่ายไป 300,000 บวกมาอีก 500,000 ถือว่าก็ยังดีเยี่ยมอยู่ ไปเปิดร้านก็มีคนมาขอซื้อเลย เสนอราคามาเป็นล้าน ก็ขอรับไว้เลยแล้วกันนะครับ เรียบร้อยเงินแตะล้านแล้ว ด้วยของชิ้นเดียว ขายภาพชาวล็อกไปได้เพิ่มอีก 300,000 175ส่งทหารรับจ้างของเราไปลุย arena ของรางวัลรอบนี้ระดับตำนานเลยน่าจะเดือดตรวจสอบ 1.7 ล้านแม่เจ้าต้องชนะมาให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต้องชนะมาให้ได้ แต่เอาตรงๆผมไม่กังวลเท่าไหร่หรอกนะ เพราะว่าคู่ต่อสู้เราโคตรกากเลย ชนะมาได้แบบ easy easy ได้ของราคาหลักล้านแบบฟรีๆเลยก็ว่าได้ ส่งไปสู้ต่ออีก fight ก็ได้ภาพชาวล็อกหลักแสนมาอีกรูปหนึ่งรองเท้าบูทการ์ตูนราคา 200,000 ซื้อมา คนถัดมามาขอซื้อคุยหลักล้าน เสนอราคาไปเลย 3 ล้าน ลูกค้าปฏิเสธ แต่ผมก็อยากให้ลูกค้าปฏิเสธนะเพราะว่าถ้าเอาไปเคลือบคำสาปราคามันน่าจะเด้งกว่านี้แน่วันที่ 176 ขายภาพที่เราชนะมาจากการประลองรองเท้าบูทการ์ตูนอีกคู่หนึ่งขายไป 400,000 ราคาอย่างคุ้ม วันที่ 177 วันนี้ร้านช่างไม้ลีได้เวลาซื้อสัตว์ตัวใหม่ แต่พอไปดูที่ร้านสัตว์ขั้นที่เราอยากได้มันดันไม่มีขายซะงั้น ผมคิดว่าเราน่าจะต้องมีสัตว์ขั้นก่อนหน้าก่อนมันถึงจะมีสัตว์ขั้นถัดไปขายงั้นก็ซื้อหมูป่ามาก่อนละกันเมืองถัดไปที่ผมจะไปก็เป็นป่าด้วยอัปเกรดร้านด้วยทั้งช่องเก็บของช่องพนักงานแล้วก็ช่องยาเลยต่อไปก็ออกเดินทางสู่เมืองถัดไปเมืองซิลเวอร์เครสเมืองต่อไปเป็นเมืองที่เล็กมากแต่ที่ผมเลือกไปเมืองนี้เพราะว่าเส้นทางที่ต่อจากเมืองนี้มีเมืองใหญ่เพียบเลยออกเดินทางเลยใช้เวลา 6 วันกับเงินอีก 99,000 วันที่ 180 เราเจอกับดูอิทที่ออกมาจากป่าเขาขอรับของบริจาคเพื่อแลกกับคำอวยพรงั้นก็เอาของไปแล้วกันไม่อยากจะเลิกทำฟรีเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเพิ่มแบบไอ้กอบลินอีกเราให้ของเขาไปแล้วได้คำอวยพรมาเดินทางเร็วขึ้น 1 วัน วันที่ 182 เดินทางถึงที่หมายที่นี่ก็เป็นเมืองเล็กอะไม่ค่อยมีอะไรมีแค่ลงประมูลกล่องเท่านั้นไอเทม6ชิ้น 100,000 จัดมาเพราะว่าตอนนี้การประมูลเราน่าจะไม่แพ้ใครอะเพราะว่าเรารวยโคตรชนะประมูลต่ออีก1กล่องอันนี้ก็ชนะของที่เราประมูลมาชิ้นนี้ดูดีสุดแต่ยังไม่รู้ราคาประมาณก็กะจะตรวจสอบดูนั่นแหละแต่ว่ากดผิดไปใช้น้ำยาคำสาปซะแล้วเสียค่าเครื่องคำสาปไป 20,000 ไม่รู้เหมือนกันว่ามูลค่าบวกมาเท่าไหร่พอตรวจสอบดูราคาอยู่ที่ 70,000 เอ๊ะทำไมมันดูไม่ค่อยคุ้มเลยวะซ่อมต่อเสียไป 23,000 บวกมา 79,000 ซ่อมได้ก็ซ่อมได้อีกเสียเพิ่ม 30,000 บวก 100,000 โอ้โหพลังของการซ่อมทำไมมันห่วยขนาดนี้วะเนี่ยวันที่ 183 ผมว่าเราอยู่เมืองนี้นานๆอาจจะไม่ดีกับเราเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นเมืองที่เล็กย้ายเมืองกันเลยดีกว่าไปที่ร้านช่างไม้มีหมูป่ายักษ์นี่แหละสัตว์ขั้นที่เราต้องการน่ะเร็วกว่าหมูป่าปกติแล้วก็ซื้อมาเลยแล้วก็ขายหมูป่าตัวเก่าทิ้งไปด้วยส่วนไอ้หมอนี่อยู่กับเรามาตั้งแต่แรกก็อยู่ต่อไปแล้วกันนะเมืองถัดไปที่เราจะเดินทางไปคือเมือง Thunder Shade ดูความแตกต่างตัวหนึ่ง7วันอีกตัวหนึ่ง11วันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะเลยวันที่186ระหว่างเดินทางเราเจอกับต้นไม้ใหญ่ล้มขวางทางอยู่อาจจะต้องใช้ทางอื่นแต่มันก็ไม่เป็นปัญหาเพราะเรามี skill สามารถขจัดสิ่งกีดขวางได้เท่ากับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาจริงไม่ต้องพูดถึงมันก็ได้วันที่190เดินทางถึงเมือง Thunder Shade คุยหลักล้านของเรามาดูซิถ้าเคลือบคำสาปมันจะแซ่บสักแค่ไหนจ่ายไป 170,000 บวกมา 400,000 ถือว่าแซ่บอยู่มีภารกิจที่ทหารรับจ้างของเราน่าจะผ่านได้ชิวๆเลยจบภารกิจแบบไล่รอยขีดข่วนได้ไอเทมมา3ชิ้นแต่ว่าคลังเราเต็มมาดีก็เลยได้ไอเทมมาแค่ชิ้นเดียววันที่191กอบลินกำลังขโมยยาพิเศษของเราไปหลายขวดแน่นอนให้ผู้กระทำผิดมาชดใช้เลยเอาคืนมาเสียน้ำยาซ่อมแซมไปขวดหนึ่งของที่ได้มาจากภารกิจเป็นโล่ราคา 40,000 ไปเปิดร้านแล้วก็ขายโล่นี่แหละไปได้อันหนึ่งแล้วก็อุปกรณ์ปรุงยาอีกอันหนึ่งด้วยวันที่192วันนี้คุยนี้เราก็ขายออกแล้วขายไป2.2 ล้าน เอาจริงอยากได้สัก3ล้านอะแต่ได้แค่นี้มันก็เบิ่มแล้วล่ะวันที่193ประมูลไอเทม2ชิ้น 300,000 ต้องมีของดีอยู่ในนี้เป็นแน่แต่ดูไม่รู้เหมือนกันว่าอันไหนสภาพมันดูแย่พอๆกันเลยชนะมาในราคา 600,000 2เท่าจากราคาต้นพอดีคุ้มป่ะวะเนี่ยโอ้ไม้เท้าอันนี้แหละของดีดูจากราคาแล้วถือว่าคุ้มก็เคลือบคำสาปไปเลยจ่ายไป 50,000 บวกมา 80,000 ต่อไป194อุ้ยตำราหน้าคุ้นกลับมาอีกครั้งซื้อมาเลย195ตำราที่ได้มาเมื่อวานก็ซ่อมสักหน่อยแต่มูลค่าบวกมาไม่หน่อยการซ่อมนี่มันโอ้โหซ่อมกี่ทีแม่งก็โหดทุกรอบเลยส่งทหารรับจ้างของเราไปทำภารกิจได้เงินมา 45,000 กับไอเทมระดับตำนาน1ชิ้น196ของระดับตำนานที่ได้มาเมื่อวานราคา 140,000 เยี่ยมเลยวันที่197มียาพิเศษที่จำเป็นต้องใช้ในยามฉุกเฉินหากเรามอบให้เราจะได้ของตอบแทนก็คือจะเอาน้ำยาคำสาปไปใช้ในยามฉุกเฉินเอาไปใช้ทำอะไรกันอ่ะเอาไปเสียน้ำยาคำสาปได้มา 45,000 มองว่าค่อนข้างโอเคนะเนี่ยเพราะบางครั้งเอาไปเครื่องคำสาปราคาที่ได้มามันก็ไม่ถึง 45,000 ไปประมูลไอเทมต่อ6ชิ้น 300,000 เราก็ได้มาในราคา 520,000 ชุดเกราะติดปีกอันนี้น่าจะแพงสุด 490,000 เลยใช้น้ำยาซ่อมแซมจ่าย 29,000 บวก 100,000 ภาพวาดพ่อค้าขายไก่ในตำนานขายไป 200,000 เครื่องวัดมุมต้องสาบขายไปอีก 290,000 198 กล้องส่องทางไกลโบราณราคา 200,000 เอามาให้จำนำแล้วก็รับจำนำมาได้ในราคาถูกไม่กว่าคำสาปนี้ก็ขายได้ด้วยขายไป 970,000 ขอให้ขี่มันอย่างสนุกนะครับตำราเวทมีชีวิตขายไป 750,000 โอ้โหชิ้นนี้กำไรแบบคุ้มๆเลยวันที่199โอ้เข็มกัดโบราณราคา 290,000 แล้วก็ซื้อได้มันในราคานั่นแหละแผ่นศิลาจารึกศักดิ์สิทธิ์โบราณราคา 300,000 ระดับความหายากนี่คือแบบสุดหลอดอะไม่รู้ราคาประมาณเหมือนกันแต่เราก็ซื้อมาในราคา 290,000 ราคาเท่ากับไอ้เข็มกัดเมื่อกี้เลยศิลาที่เราเพิ่งซื้อมาก็ขายออกไปเลยขายไป 380,000 กำไร 90,000 และวันสุดท้ายของเราในคลิปนี้วันที่ 200 จากที่ผมดูแผนที่แล้วเนี่ยเมืองถัดไปมีภูเขาค่อนข้างเยอะ เราก็ซื้อมาเลยอภิมหาแพร่ภูเขา 680,000 อัปเกรดช่องเก็บของเพิ่มอีกขั้นหนึ่งด้วย ไปเปิดร้านก็มีคนมาขอซื้อเสื้อกอศักดิ์สิทธิ์ให้ราคามาโคตรดีเลย สุดท้ายขายไปได้ 800,000 วันนี้ก็มีแค่นี้แหละ และนั่นแหละครับก็คือทั้งหมดของเราในคลิปนี้ครบ200 วันเรียบร้อย ในคลิปรอบนี้เราก็มีเงินแตะถึง1 ล้านแล้ว เดินทางไปได้หลายเมืองอยู่ และที่สำคัญมีสิ่งหนึ่งที่ผมคิดได้ระหว่างเล่นคลิป200 วันนี้ ผมก็เลยคิดว่าผมควรกลับตัวกลับใจดีไหม จากที่เราเล่นมาในคลิปนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะได้เห็นว่าการซ่อมแซมเนี่ยมันโหดแค่ไหน มันไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลย มันให้แต่ความคุ้มค่ากำไรเราแบบเน้นๆตลอด แต่น้ำยาคำสาปเนี่ยบางครั้งมันก็ให้มูลค่าเรามาไม่คุ้มเท่าไหร่ แล้วที่สำคัญมันลดชื่อเสียงเราด้วย ผมก็เลยคิดว่าเราอยู่เส้นทางนี้ต่อไปทำไมกัน ในเมื่อการซ่อมมันดีกว่าเห็นๆแล้วเราก็ไม่ต้องเสียชื่อเสียงด้วย เพราะฉะนั้นครับทุกคนช่วยผมตัดสินใจหน่อย ว่าผมควรจะทำยังไงต่อไประหว่างเดินทางสายมืดนี้ต่อไป หรือกลับตัวกลับใจเข้าสู่ทางสว่าง ถ้าอยากให้ผมเล่นสายมืดต่อก็พิมพ์ว่าสายมืด ถ้าอยากให้ผมเล่นสายสว่างก็พิมพ์ว่าสายสว่างนะ อันไหนเยอะกว่าเดี๋ยวผมจะเล่นอันนั้นแหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ของเราก็มีเพียงเท่านี้แหละ หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วบ๊ายบาย